โอ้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 บัดหัวกับบัดหัว มีลังไม้ไตแบงว่ามีลังนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันคืออะไรครับโอ้ยดูอาการกับดูอาการ ดูอาการกับดูอาการ โอ้มันนาไม่ใช่มีลังแต่ว่า ว่านาเบน ไม่ใช่ใช่ไหมอ่าไม่ใช่เบนนะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มัน ปนั้นไม่ใช่เดียว แต่ผมว่าไม่ใช่อาการมีลัง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมธรรมสไตล์นะครับ วันนี้ก็ มาตกปลานะครับ กับไตแบงค์นะครับตอนนี้อยู่ท่าเรือไตแบงค์แล้ว แต่ตอนนี้ไตแบงค์ยังไม่มาที่นะครับแต่ก็มีเพื่อนร่วมทริปอีกคนหนึ่งยังไม่มาที่เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ รอชม นี่เป็นบรรยากาศนะครับของ ท่าเรือนะ ปลาโกงกลางนะครับเต็มเลย ก็น่าจะลงเรือประมาณเก้าโมงนะครับเดี๋ยว รอเพื่อนรวมทริปกัน ตอนนี้ออกเรือมาแล้ว แดดดีซะไม่มีอะ <coughs> อืมเดือดลัด อ๋อระเบิดเรือไม้เครื่องนะ หน้าเรือตกปลาเลยลำนึง ไปจับที่ไม้มา
ไปไปไป น้ำลึกตรงนี้ น้ำลึกจะแปดเป็น
ตอนนี้สิบเจ็ดไว้เหรอ
น้ำตรงนี้มันเป็นรองรองเลยยัย
อ๋อก็ทำไอ้พวกนี้ข้าวอยู่ เออเพราะว่าไอ้พวกนี้วิ่งน้ำต้องไม่ต่ำแต่สิบห้าเมตรอยู่แล้ว เรือลำดาวฮิตได้ไปเดียว อ๋อไข่ไข่แต่ไม่เหมือนใช่ไหม
อ่ามันคือไอ้ว่ามันนั่งตีนไปเนี่ยมันกันแต่ว่าร่างทุกตีนมันจะยาวว่า
อ๋อ อ๋อ
จะยาวไป
ตอนนี้ถึงไม้แล้วฮะ
ที่แน่ๆคือครบครบมึง
ก็อ๋ออ๋อครับอันนี้ครบกันนะ
ครบครบ
อย่างนี้นะครับ ก็อยากได้นะเดือนลี่
เดี๋ยวนี่ทำการข้ออะไรก่อน
อ๋อ
เที่ยวมันยาว
อ๋อ ไอตัวนี้นาตายเดียวนะวะ อืม ครบเลือดออกเนี่ยนะ
ครับครบเจ็บมันเลย
ไม่ไม่แต่รู้สึกว่ามันครบ
อืม อืม
ไอ้น้องเก้ามันมันเหมาไปให้เพื่อนมันซึ่งมันไปตอกกันซึ่งมันเหมาเราวันหลังมันหนักตัวทีไม่บอกมาว่ามันครบ โอ้เออพี่ลืมบอกไป น้องน้องโต๊ะกันแล้ว ว่าไม่ได้เจ็บนี่มันหลังแต่ดำกันเพียว
วัดชอบใจ
นี่เลยครับ
ไอ้ร้อยไอ้ครบ
เออพี่ลืมบอกไปแล้วว่ามันยังเกี้ยวเรานี่ เกี้ยวมันคมอ่ะ
อืม
คมเหมือนกับมันเข็มนะ
อืม แบบกรุ๊บเลยนะ
บอกว่าเราจับที่คอนี่นะมันจะมันมัน
อืม
อยู่มัน
อ๋อ
จำมาเลยซอกกัน
อ๋อส่งอัญมณีนะนะมันมันเกี่ยวคาบเลยนะ
ได้ได้
อยู่นั่นเลยใช่ไหม
มันเลยเดี๋ยวปุ่ม
อืม มาแล้วไอ้แบงค์มาแล้ว มันคือมันคือแดงแดงมาแล้ว แดงแดงมาแล้วจอครับโอ้จอ
กินเดลี่
โอ้สวยเลยจอ นี่ฮะ เรื่องแป๊ดเลย
มินเลย
อืม มัน วางจอครับวางจอ มาแล้วมาแล้วตัวแรก ของลำไตแบงค์มาเราตัวที่สามของไตแบงค์
แต่ว่ามันมีกันได้ อยู่ว่าน้ำมีลัง
บัดวัวไหม
อาการอาการมีลัง
โอ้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 บัดวัวกับบัดวัว มีลังไม้ไตแบงค์ว่ามีลังนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันคืออะไรครับโอ้ยดูอาการกับดูอาการ ดูอาการกับดูอาการ โอ้มันนาไม่ใช่มีลังแต่ว่า ว่านาเบน ไม่ใช่ใช่ไหมอ่าไม่ใช่เบนนะ
อันนี้ไม่ใช่เบนเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น คนนั้นไม่ใช่เดียว แต่ผมว่าไม่ใช่อาการมีลังอ่ะ ใช่ไหม
ที่ว่ามีลัง
มีลังเหรอ
มันจะมีลัง
อ่า โอ้ยชูจัง ไม่เอียดกับตัวนี้ จะปลาได้ไม่โรแต่ย่างน้อยๆไม่เอียดแน่นอน
มีโลมีโล
มันโลขึ้นแน่
โอ้
โอ้ กัดขี้ลิง มาเอ้ยช่องโล
ย
โอ้ยครับตัวของใหญ่เอาแล้วครับ
วันนี้
กัดขี้ลิงโอ้โห
น้อง มาเลย บึ้มโอ้ มี
อ๋อช่องโลขึ้นครับตัวนี้โอ้
ย
โอ้ยผมว่าแล้วอาการนี้ อือไม่ใช่มีลังวิ่งมันมันวิ่ง แรงถึงแยกเดียวนี่ครับกอดกีลิง
มีเรียกใหญ่นะมาเลย
นี่ดีนะติดกันนั้นนี่โต๊ะคันนี้นะนานเลยไม่เอาขึ้นได้ โอ้ มาส่งโลติดกับตัวนี้
ต้องโลมีไหนเนี่ย
อืมอ้วนตุ๊กตับเลย โอ้โหครับ กอดคีลิงอืมอืมตัวทานี้เด็กเคยเห็นก็คือในนัดนะ <laughs> ไม่เคยเห็นดีเดี๋ยวว่าตกได้ แบบสดๆประเด็ก โอ้ มันตัวท่านี้หลากเบ็ดปลิวเลย
มันหลากเลยแป๊บเดียว
วิ่งฮะ
มันหลากเลย
ปลามันกินนี่มั้ยเดียวกินกินปลาปลาอะไรกันนะ
นะ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดึงขั้นกระชากเดียว
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เลยบอกว่ามันมีอาการกับพวกมันช่วยช่วยกันถือไปเลย
อื ม
ช่วยถึงไอ้หยกเลยพออยู่ถึงมันก็คอยยึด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 กับมันโลเลย
หยกแรก อื ม
เป็นปลาใหญ่เลยถ้ากินไปนี่
ห่างกันไม่ถึงเม็ดเลยได้ป่ะ ทำไมกินอยู่คนเดียวนะครับ ลองดูลองดู มันต้องได้ ขอสักตัวติขี้ลิง ได้ลาวไตแบงตัวดีซีของไตแบงเลยเหรอ ใช่ บัตรแปลกๆอ่ะ กินแน่งๆ โอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ผมว่าบัตรพนันน้ำไม่ใช่กองอ่ะ โอ้ยครับอะไรเดี๋ยวนี้กองเตะ โอ้มีลังอายา เปียกก่อน มีลังครับมีลัง อ๋ออุ้ยแล้วปลาอ้วนไป <laughs> ปลาอ้วนตุ๊บตับไปตรงนี้ โอ้โหกลมคลิกเลย ใส่ล้มไม่กินนะพี่ลูก
เออมันเรือยังไม่ต้องรู้มากไปรู้
เซ่เลยเหรอนี่ได้ว่าตานะตาหลังเนาะ เราไม่ตอดดีนี่ปะให้อะไรกะ
ยังไม่ต้องรู้เลย
แน่จริง ใส่แบงกดไปเซ่แล้วนะครับเรามาลักตัวที่นี่ละไม่มีไม่มีให้แบบบัตรอึ๊กอึ๊กสักทีนี่ไม่มีที่นี่
เก็บดวงได้ปลามากัน
ซาเก็บได้นะแคบกับรถดวงปลิวได้แล้วแล้ว
มาเก็บรอยดีรอย
ผมบิดรอยเซมาลอดทางนี่ถ้าดวงปลิวกับลมมันแล้วนะวะ ห่างกันนิดเดียวนี่เลยตา